สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะชวนพี่น้องมาเที่ยวงาน ชักว่าวเคาท์ดาวน์บุรีรัมย์ สองศูนย์สองสอง อีกแล้ว ไปชมเลยครับ ช่วงนี้ขออาพักบรรยากาศไปดูงานอย่างอื่นไว้บ้างนะครับ แล้วค่อยวกกลับมาเรื่องของการทำน้ำหมักของเราต่อไปนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ สวัสดีขอลาพี่น้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ